ต้มซุปถั่วแดงวันนี้ ถั่วแดง เอาถั่วแดงที่เป็น เป็นถั่วนะ แล้วก็ต้ม เสร็จแล้วเราก็เอาบีบน้ำมันออก บีบ เอากากมันออกไปแล้วเอาแต่น้ำ เลยใส่น้ำใส่เปิดไฟแรงไปมันก็เลยพุ่งออก เสร็จแล้วก็บางเจ้าเขาก็ใส่ข้าวไปด้วยนะคะ ข้าวข้าวสวย แต่ว่าลุงเขาไม่ชอบ เขาก็ให้ใส่แต่เขาเรียกอะไรอะอันเนี้ยที่ปั้น อันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียว แล้วก็มาทำปั้นๆที่เป็นลูก แล้วเราก็มาใส่ใส่ต้มจนมันพองออกมา แต่ว่าเดี๋ยวก็จะแอบใส่ข้าวนิดนึง เพราะว่าถ้าไม่ใส่ข้าวมันจะไม่มีเม็ดข้าวให้ตักออกมา มีแต่ตัวไส้นี้ กินแต่ตัวไส้นี้อย่างเดียวมันก็จะโล่งๆอะนะเขาเรียกเกาหลีเขาเรียกผัดจุก หน้าหนาวเขาก็จะกินอยู่ แต่ว่ามันจะมีวันที่เขากินแต่ไอ้ผัดจุกนี่นะคะ เขาเรียกป้องกันผี <laughs> แต่ว่าอันนี้กินทำเพราะว่าอากาศมันหนาวก็เลยทำไว้เฉยๆ อุ้ยเดี๋ยวต้องแอบเอาข้าวใส่เข้าไปนิดหน่อย เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูต่อไป ไปตักข้าวมาละ เอาข้าวใส่ถ้วยหนึ่ง ใส่เข้าไป มันจะได้มีเอ่อมีเม็ดข้าวตักออกมา ถ้ามีแต่ตัวเขาเรียกว่า คล้ายๆกับขนมไข่เต่าบ้านเราบ้างขนมอะไรอะที่มันใส่เอาแป้งข้าวเหนียว แล้วก็ปั้นๆใส่เข้าไปเขาเรียกอะไรนะ ขนมอะไรนะ ขนม ขนมอะไรนะ ภาษาไทยเรา ก็คือเอาพวกข้าวต้มข้าวเหนียวอะไรแป้งข้าวเหนียวปั้นน่ะที่เขาทำอะไรนะ ก็คืออย่างนั้นแหละ แต่นี่เราก็ใส่ปั้นแล้วก็มาใส่ตรงนี้ มันจะเป็นอัน เป็นลูกขนม ขนมขนมบัวลอยใช่ไหมขนมบัวลอยบ้านเรา เดี๋ยวรอมันเดือดมันพุ่ง มันมันฟูออกมาก็คือตักกินได้อะค่ะ เอาอันนี้ปั้นอีกนิดนึงเพราะมัน เส้นอ่าอะไรนะ เม็ด ลูกมันอ่ะมันน้อยไปมันยังไม่พอ ไม่พอคนบ้านนี้ ปั้นปั้นใส่เข้าไปก่อน ทำให้มันเป็นวงกลมอันนี้คือแป้งข้าวเหนียวธรรมดานี่นะคะ มือนึงก็ถือมือถือเนาะมันก็เลยปั้นไม่ค่อยเต็มที่ แค่นี้ก่อนนะคะ พอดีมันถือมือถือปั้นไม่ได้ก็เลยวางมือถือแล้วก็ปั้นเสร็จ แล้วก็ เอามาใส่เพิ่มแต่ว่าไอ้ตรงที่มันพอง ออกมานี้เนี่ยก็ก็คือตักกินได้นะคะ เนี่ยเวลาที่จะตักกินได้ก็คือที่มัน ลอยขึ้นมาข้างบนเหนือน้ำเนี่ยค่ะคือมันสุกละข้าวเหนียวสุกละ ที่เป็น ลูกที่เราปั้นใส่เนี่ยค่ะ แต่ว่าเราก็ใส่ด้วยปันใส่เข้าไปได้อีกนะคะที่ ที่ใส่ทีหลังมันก็จะจมอยู่ข้างล่าง ที่มันลอยข้างข้างบนแล้วก็ตักกินของข้างบนนี้ ข้าวที่เราใส่เมื่อกี้มันก็จะได้แบบมีข้าวขึ้นมาด้วยอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีข้าวเลยมันก็ไม่มีที่จะ รองท้องอะเนาะ ลุงเขาบอกไม่ต้องใส่แต่เราแอบใส่เข้าไป กินแต่น้ำมันก็มันไม่มีอะไร อันนี้ก็คือที่มันลอยขึ้นมาคือตักกินได้เลยนะคะ เดี๋ยวตักให้ดู คนไว้ก่อนข้าวมันอยู่ข้างล่างมันจะได้ไม่ไหม้ เกาหลีค่ะเกาหลีเขาเรียกผัดจุก ข้าวพอดีข้าว มันเป็นข้าวสี เราใส่สีเข้าไปมันก็เลยเป็นข้าวสีมันเข้ากันได้พอดีเลย อันนี้ก็คือตักกินได้ละ ที่มันลอยเหนือน้ำเนี่ยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ตักออกมาละ เอาไปเสิร์ฟก่อนเอ้ยอย่าอย่าร้อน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  <laughs> เดินไปเสิร์ฟเจ้านายก่อน อ่ะเจ้านายซาจังนีม อืม 잡수세요. 응. 맛있는지. 소금 좀 넣을까? <laughs> อันนี้ กั้นไว้ โคโรนา ทำให้ต้องอยู่เข้าไปในมุ้ง <laughs> กั้น กั้นไว้ ดูท่ากินได้อร่อยอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ลงคลิปนี้ให้ดู นานแล้วไม่ได้ลง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ